โอ้ปีระวังเด้อ
ไปดันกันไว้
มันบินแหวดอยู่หั่นนะ มันกำลังว่ามันเนี่ยอย่างวะ
เออแต่มันออกลูกอีกก่อนเจ้ามันออกย่าง
แต่เจ้าทำไมอย่างนี้มันออกได้ค่ะ
ก็ปอกเขาก็วิทยุสินใจมันไหน
เดี๋ยวเปิดได้หันที่ไหน
เอาถุงเข้าซุป
กำไว้ครับพี่ เดี๋ยวผมเจอพี่
ใช้มีดล่อล่อล่ออะไร โอ้ยโอ้ยโล่เร็ว กลัว อุ้ยบินอยู่รั่วเต็ง
ไปเถอะไปใกล้ๆพูดจะเป็นยัง
หันหลังคาวัดครับ หันหลังคาวัดครับ
หัน อุ้ยบินวุ่นๆว่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Fishing lifestyle นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับมาดูการ เอาต่อหัวเสือนะครับคุณผู้ชมรังต่อหัวเสือก็อยู่ติดบ้านเนี่ยนะครับ ก็มันอยู่ติดหน้าต่างบ้านเลยนะครับอันตรายนะครับ
นี่เจ้ามันยัดอยู่หน้าต่างนี่เจ้าซอกหน้าต่างนี่พอดีเลยเจ้า
รังขนาดกำลังพอดีนะครับ ไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่เล็กนะครับมีแม่อยู่เยอะหลายตัวอยู่เหมือนกัน
ยัดอยู่ปองหน้าต่างนี่พอดีติดกับมุงลวดเหล็กดัดเนี่ยเจ้า
โอ้ หนอนไข่เขาหนอขนาดหลุมยังไข่ หลุมบอกไผ่บ่ได้
โอ้ปีระวังเด้อ
ไปดันกันไว้
มันบินแหวดอยู่หั่นนะ มันกำลังว่ามันเนี่ยอย่างวะ
เออแต่มันออกลูกอีกก่อนเจ้ามันออกย่าง
แต่เจ้าทำไมอย่างนี้มันออกได้ค่ะ
ก็ปอกเขาก็วิทยุสินใจมันไหน
โดนกิ้ว
เออบนกิ้วไอ้มันไหลลง
โดนบนกิ้วเนาะ
โนอยู่ให้นั่นนั่นแกม
หันมาชัดเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้
มามืดจะรั่ว
ตอนนี้ก็ทีมงานที่ยาวต่อ มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังดูรังต่ออยู่นะครับว่าเราจะจัดการเอายังไงนะครับเพราะว่ามันติดกับ กรงเหล็กดัดหลังมุ้งลวดอย่างที่ผมว่าไว้นะครับแล้วก็ฝนกำลังตกด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ค่ำดีนะครับเกือบจะ1 ทุ่มแล้วนะครับ
เดียดเจ้าของบ้านเจ้า
เดี๋ยวนี้เขาจะรอมัน
มันต่อยเจ้าของบ้านน่ะ
แม่ปลาไหน
เจ้าของบ้านเปิ่นก็เลยขอให้มาเอา
แม่ปลากำลังมา
แม่ปลาอยู่อยู่
ออกนะเจ้า
นอนได้แม่ที่ลูก
แม่ปลายังเข้าหังบ่หมดเดือ แม่ปลายังไปออกหากินอยู่
โอ้ อ๋อ
เดี๋ยวต้องรอมันกลับมาเห็นก่อนแล้วเอาก่อนแม่ปลามาแล้ว
เดี๋ยวหัวมันจะเคลื่อนแม่มันจะเคลื่อน
แม่มันเคลื่อนกับแปลงนี่ไง
กันซะ
ตอนนี้รอให้มันค่ำลงอีกนิดนึงนะครับฝนก็หยุดตกแล้วนะครับก็กำลัง
มา เป็น อันนี้เอา
รอคุณแม่มัน
ถามเขาอยู่เขาว่าจะเอายังไงนะครับ
ยังนี่เปิดปัจจัยา เคล็ดลับเปิด
แต่ก็เขาก็บอกว่าไม่เคยเอาแบบนี้มาก่อนนะครับ
ที่ผมมาภูเขา สำลีจุบเบนซินอะไรอุดสองหูเลย
เพราะว่าปกติมันจะอยู่ต้นไม้
สลบแล้ว
มันจะเอาง่ายกว่านี้นะครับนี่มันอยู่ติดกับ
อุ้มไปปล่อยแซะไปอะไรก็ได้
ตอนนี้มันจะเหมือนตอไอ้
หน้าต่างปุ๊บก็จะใช้แบบทำให้มันสลบก่อนนะครับโดยใช้น้ำมันเบนซินชุบกับสำลีแล้วก็
บ้านของเราตอก้นหมูตอก้นหมูมันจะมีหลายหูตอนนี้มีหูเดียว
สองหลุมก็บน
มีหูเดียวครับ
ยัดเข้าไปใน
หลุมแล้วหรอก
ปากทางเข้าเหมือนกับน้องเฟส
หูนี่เป็นหูที่กำลังสร้าง
นี่
มันแต่ว่าค่ายขาดตรงนี้มาแตกข้างนอก
เสียนนายเนี่ยเดี๋ยวนี้เสีย
อ่า
เป็นเปลือกมันหมดไหนครับ
นนาย
ไปเอากี่เตือละ
มันเป็นเปลือกมันหมดไหน
ก็อยู่กลางวันอยู่
เนี่ยจะแยกครับเอาสำลีเนี่ย
เมื่อคืนอยู่ก็
ชุบน้ำมัน
เมื่อคืนแบบนี้ครับ
คืนก็ได้หมด
ยัดหูเลย
ข้างในหมด
เออ
อย่างนี้เป็นดีใจ
ตอนนี้
อย่างเงี้ยดีใจใช่ไหมลูกดีใจทำไง
เออมืออยู่โอเคอยู่เตี้ย
เอามาใส่เสื้อกันมันก็
อย่างแบบว่าใจนะ
โอ้มัน
ไปเบิ่งกันครับ
กำไปเถอะกลัว
ใส่เสื้อกัน
พ่อแม่บ่มี
หืม โหได้แม่บ่มี
ได้ยินหรอป่ะ
จะต้องฟังเอากะ
เป็นนี่
เปิดจะสั้นละ นี่เหรอ
ก้มหูฟังเลย
มันจะได้ยินจะได้ โอ้โห ได้ยินบินวึงวึงวึงเลยอันนี้คือมันตื่นน้ำมันเหมือนกันพี่ตื่นกินน้ำมัน
นอกน้ำมัน
สโล
ถ้าอันนี้รุดออกมากับโบ้เลยเหมือนกัน
หายตัว
มันมีรุดเนาะ โอ้ได้ยินชัดมากพี่หูบนนี่เนี่ย
ตรงนี้ครับ
อันนี้เป็นหูนะ
บนใจครับ
หัวเลยแหละ มันใหญ่เร็วมาก
โอ้พอมันบินแต่ปีหูออกมาแล้วพี่หูออกมาหูออกมานี่ตัว ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ร้อนยังเหนียว
ถ้ามันเสียงบินย่างลง
นอกหมดละ
คือ สลบหมดละ
ก็ มันใหญ่มาก
เต็งเขาใกล้ๆเนี่ยเต็ง มันบินได้ยินเสียงวึงวังวึงวังเลย มันออกมาไปจะได้โอ้นางงามไม่ยอมมาใกล้เลยนะครับ ประมาณกี่นาทีพี่เอาน้ำมันเบนซินอุดมานี่
สอง
เริ่มนอกแล้ว
เริ่มเงียบแล้วครับ
เริ่มเงียบแล้วฟัง
เริ่มเงียบแล้ว
อาวุธลับ
อยู่บ้านแสลงอยู่ห้องไหนอยู่
จะใจถุงซุปเอากาเต็ม
เอาถุงห้องไว้แล้วเดี๋ยวจะเอามีดเนี่ยเลาะให้มันหล่นเข้าในถุงนี่หมดเลยมาได้มาได้มาได้
ต้องพูดไปได้ก็เลยต้องพูด
เข้ามาเลยเข้ามาเลย นางงามก็
ตายเลย
เดี๋ยวเปิดได้ทางนี้นะ
เอาถุงเข้าซุป
ถามไว้ครับพี่
ตัว
เดี๋ยวผมเช็คให้
ใช้มีดล่อล่อล่ออะไร อุ้ยอุ้ยโล่เร็วอุ้ย
โอ้ลูกมันเนี่ยเนาะมันค้างอยู่แล้ว
ต่อมาแล้ว
เออ
เมียมหลาย สองเพกันเดี๋ยวจะเก็บที่
นั่นน่ะพี่เป็นตัวด้วงนี่น่ะ
มันโม่เห็นแล้ว
โอ้พี่มันไตอยู่เนี่ยดู
เนี่ยมันมองเหมือนมาได้
เมามืนนี่นะ
ครับ
ตัวที่อยู่ในหางนั่นมันมึน โอ้ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นมีตัวอ่อนนะครับอยู่ในรังนี่นะครับ เก็บแม่มันไป แม่มันนี่สามารถเอาไปคั่วกินได้สำหรับคนที่ชอบแล้วบ่แพ้นะ เพราะว่าแม่มันไปคั่วกินได้อยู่ โอ้มีนักขนาดนี่พี่หางหมออีนี่หางไงจะมีนักขนาดนั้นเนาะ
ดูแต่แรกหางเงี้ยที่ใกล้แต่ก็แข็งนะ เหมือนก็แข็งเนี่ยเหมือนเต้าน้อยนะ สองตัวนั้นที่ก็ตาใช้นอนมากนี่ ผมก็ยังที่เนาะ ผมว่าจะได้ แล้วทีเนี้ยจะขาย
เนาะ
3-4 เดือนได้แล้วนี่คะ
มันแปลงตามสภาพอ่ะ มันเลยจั่นมันเลยผสมบูรณ์มันอยู่มุม
มันบานประตูเนาะบานประตูงัดไว้เนาะ
แม่น มันก็นั่นน่ะหาที่ปลอดภัยมันน่ะ
พยาวฟ้าแลบ
แต่บังเอิญเป็นบ้านคนเนาะ
เออ
มันสัมมาเดียดเจ้าของบ้านแหม
มันเดียค่ะ
เออ
เจ้าของบ้านสมีหลานน้อย
เออ
หลานน้อยควบมาถึงได้เตื้อ
เรียบร้อย
โอ้โหบอกแม่บิเขา
ถ้าให้แกขึ้นมาจะมี
ขาวๆเนี่ย
เนี่ยตัวอ่อนมันเนี่ยขาวๆเนี่ยที่เขาไปทำน้ำพริกตออ่ะ
น่ะ อ้วนๆน่ะเนาะ
น้ำพริกตอเนี่ยน้ำพริกตอกับนอต้มเนี่ย
อ๋อนี่เหรอเพ่เจ้าตาล่ำกล้อง ตัว
เห็นเหรออยู่ในหางเนี่ยเนาะ
หางมีหลายจันอยู่เจ้าหนึ่งสองสาม
อยู่ในหางเนี่ย
สี่จัน
ตัวมันอยู่ในหางเนี่ย
เออ
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปลอดภัยดีนะครับสำหรับ
เออก็บ่ยากเนาะ
การแกะต่อออกจากกรงหน้าต่างบ้านนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดว่าบ้านใครมีแล้วก็หา ผู้ชำนาญเอาต่อไม่ได้ก็ติดต่อมานะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปเอาออกให้นะครับไม่ใช่ผมหรอกครับเดี๋ยวผมจะพาทีมงานไปเอาออกให้นะครับ แล้วก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับคุณผู้ชม
เจ้า
นี่ครับตัวนี้ฟื้นแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปทั้งรังอย่างเงี้ยครับเอาไปปล่อยนะครับตัวที่มันฟื้นมันก็บินไปต่อได้ส่วนตัวที่ตายนะครับ ผู้ชำนาญการบอกว่าเอาไปคั่วนะครับกินได้นะครับแต่ถ้าคนที่ไม่เคยกินก็ ต้องรู้ตัวว่าตัวเองไม่แพ้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอเป็นสัตว์มีพิษบางคนอาจจะแพ้ได้
อืม
แพ้รุนแรงอาจจะถึงตายเลยก็ได้นะ
เจ้า
นี่ครับก็มีรังมีตัวอ่อนนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้มืดนะครับมองเห็นไม่ชัดนะครับ นี่ครับ
แสงมันสะท้อนเนาะ
แสงสะท้อนถุงนะ
สะท้อนจากถุงเจ้า
อันกับทายจากตะกี้นี่เห็นชัดกว่า
เห็นอยู่
สรุปก็คือว่า พอเรา เห็นรังต่ออยู่ที่บ้านแล้วเราอยากกำจัดนะครับถ้าเกิดว่าไม่เคยทำก็อย่าเลียนแบบนะครับคุณผู้ชมให้ผู้ที่ชำนาญการเข้ามาทำนะครับเราวันนี้เรามาทำ
เจ้า
วิธีก็คือเอาน้ำมันเบนซินเนี่ยครับเอาสำลีชุบน้ำมันเบนซินเสร็จแล้วก็เอาปิดตรงที่ทางเข้าของรังต่อนี่นะครับคุณผู้ชมเสร็จแล้ว
ปากหูเปิ่นห้องปากหู
ปากรู ตรงทางเข้ารูทางเข้ารัง
เจ้า ปากหูอืม หูเข้าออกน่ะ
เสร็จแล้วก็รอให้ตัวต่อเนี่ยมันหมดสติก่อน ให้ตัวต่อเนี่ยเมาหมดสติเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆชำแหละแกะออกนะครับคุณผู้ชมแกะออกจากหน้าต่างนี่แหละครับเอามีดปาดแล้วก็รีบๆเก็บใส่ถุงนะครับเพราะว่าพอมันเจออากาศข้างนอกเข้ามาปุ๊บมันก็จะฟื้นนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าอยากให้มั่นใจก็เอาไว้นานๆแต่ตัวต่อมันก็จะตายนะครับคุณผู้ชม
ไป ไปดีกว่าต่อตาย
แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องรีบเอาตัวต่อไปปล่อยก่อนแล้วก็ส่วนเป็นตัวอ่อนนะไปทำน้ำพริกนะครับไป
อืม
ทำเมนูอาหารได้นะครับ
น้ำพริกตอนอต้ม
ก็ EP นี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับคุณผู้ชม
เจ้า
ลาไปก่อนเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ
เจ้า
บ๊ายบาย
ปะกันไหมเนอะเจ้า
บ้านใครถ้ามีรังต่อรังผึ้งนะครับอยากจะ กำจัด ให้ออกจากบ้านก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชม
ไก่ก็ไปกะ เจียงใหม่พุ่นเราไปก่อ
ไปกัน
ไปอยู่อี
เพราะว่าเป็นคิดราคาตัวละบาท
อ๋อ
เนี่ยต่อเนี่ยตัวละบาท
โอ้ อืม
ผึ้งอ่ะตัวละบาท ครั้งหนึ่งมีกี่ตัวก็ตามนั่นนี่เนี่ย
โอ้